สโตรกในคนอายุน้อยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน แล้วส่วนใหญ่คนก็จะมีสุขภาพดีเป็นปกติ เกิดในคนอายุน้อย คนที่ไม่คิดว่าเป็นโรคอ้วน หรือมีไขมันในเลือดสูงเลย แล้วก็เป็นบ่อยๆในชาวเอเชีย สาเหตุทำให้เกิดสโตรกเราเรียกว่าโมยาโมย่าโมยาโมย่าเนี่ยเป็นชื่อญี่ปุ่นนะครับ เกิดจากการที่เห็นภาพถ่ายทางรังสีมีลักษณะเป็นเหมือนฝุ่นเป็นเส้นเลือดฝอย สาเหตุก็เกิดจากการตีบตันของเส้นเลือดใหญ่เส้นหนึ่งนะครับในสมอง หลังจากนั้นร่างกายก็มีการปรับตัวในการสร้างเส้นเลือดฝอยเล็กๆมาล้อมรอบเพื่อหาทางไปให้ได้ แต่น่าเสียดายนะครับเส้นเลือดฝอยพวกนี้มันเปราะบางแล้วมันก็เล็กเกินไปนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการแตกของเส้นเลือดฝอยๆเล็กๆโมยาโมย่าเจอบ่อยมาก แล้วก็ผมคิดว่าจริงๆเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เราเห็นสโตรกในคนอายุน้อยโดยที่แทบจะไม่มีอาการหรือลักษณะสิ่งบ่งชี้ว่าคนนี้น่าจะเป็นสโตรกมาก่อน ปกติคนสโตรกนี่มันต้องอ้วน มีเบาหวาน มีโรคความดันเกิดในคนอายุ 50 แต่ทีนี้ถ้าเกิดในคนอายุน้อยเราสงสัยนะครับว่าจะเป็นโมยาโมย่าซึ่งเกิดขึ้นในคนเอเชียได้จริงๆ แล้วก็สามารถเกิดได้ใน 7-8 ขวบเลยเด็กจะมีอาการเหมือนสโตรกวิงเวียนศีรษะเดินเซ มีอาการแขนขาอ่อนแรงนะเมื่อภาพถ่ายรังสี confirm แบบนี้เราก็จะวินิจฉัยว่าเป็นโมยาโมย่าที่สำคัญเป็นโรคทางพันธุกรรมด้วยครับ